你好同学们好สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเหล่าซือนะคะ จะพาเด็กๆนะคะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ เล่มขาวขอบสีม่วงเหมือนเดิมนะคะอ่าต่อเนื่องจากเมื่อวานเนาะ เมื่อวานนะคะเราเรียนใน อ่าเราทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะอ่า 二十六页นะคะ หน้าที่ สิบหก วันนี้นะคะเราจะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 二十七页二十七页นะคะ หน้าที่ 27 นั่นเองนะคะอ่าเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาให้เราทำอะไรนะคะ อ่าเขาบอกว่าดูรูปภาพแล้วเติมภาษาจีนลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ看一看写一写看一看นะคะก็คือดูนะคะ写一写ก็คือเขียนอ่าดูนะคะดูรูปภาพนะคะ ดูพินอินนะคะ แล้วนำตัวอักษรจีนนะคะมาเติมนะคะอ่าเดี๋ยวเราซื้อจะ ทำให้ดูนะคะ อ่าอย่างเช่นตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งใครเอ่ย อ่าคนนี้เย่เย่นะคะเย่เย่แปลว่าคุณปู่นะคะอ่าทีนี้เราก็ต้องดูหนังสือประกอบด้วยนะคะในบทที่สามนะคะ หน้าที่二十一页นะคะ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็二十二页หน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ หนังสือนะคะเครื่องเปิดของเรานะคะ เล่มสีม่วงขอบสีขาวนะคะ อ่าเปิดไปที่หน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ และหน้า ยี่สิบสอง นะคะ สองหน้านี้นะ จะใช้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ได้นะคะ อ่าอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนาะเย่เย่นะคะเย่เย่แล้วก็ไปดูตรงนี้นะคะ ดูรูปภาพนะคะอ่ารูปภาพเหมือนกัน เย่เย่พินอินเหมือนกันอ่าเราก็นำตัวจีนนะคะคำว่าเย่เย่มาเติมตรงนี้นะคะ มาเราจะเราซื้อจะทำให้ดูเนาะ โอเค เราซื้อก็จะเขียนคำนี้นะคะ อ่ะเอาไปนะ ซื้อก็จะเขียนนะคะคำนี้นะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ปากกาเราซื้อเหมือนจะใหญ่ไปนะ ขอลบก่อน อ่า เย เย่ อ่า เย่เย่นะคะ เย่เย่ คุณปู่นะคะ ต่อไป รูปคนนี้น่าจะเป็นใครคะ นายนาย อ่า นายนาย คุณย่านะคะ เด็กๆก็เขียนเลย อืม นายนาย คุณย่า ต่อไปเป็นใครเอ่ย คนนี้ อ่า เราก็หารูปคนนี้นะคะ อ่า อยู่ตรงนี้เองนะคะ คือใครคะ ป้าปะ อ่า ป้าปะคุณพ่อนะคะ เราก็เติมเลย ป้าปะคุณพ่อ อืม ป้าปะคุณพ่อ มีป้าปะก็ต้องมีม่าหม่านะคะ ม่าหม่าคุณแม่ อืม อ่า ต่อไปนะคะ คนนี้ใครนะใส่หมวก ใครคะ เกื้อเกือนะคะ เกื้อเกือพี่ชายนะคะ เกื้อเกือ อ่า เกื้อเกือพี่ชาย มีพี่ชายก็ต้องมีใครคะ เจียเจีย อ่า เจียเจีย พี่สาว อ่า มีพี่ชายก็ต้องมีพี่สาว เจียเจีย อ่า ต่อไปนะคะ มีพี่ชายพี่สาวแล้ว ต่อไปเป็นใครเอ่ย อ่า คนนี้เลย ตี้ตี่นะคะ ตี้ตี่น้องชายนะคะ ตี้ตี่ อ่า ตี้ตี่น้องชาย ต่อไป มีน้องชายก็ต้องมี ไม่เหม่ อ่า ไม่เหม่ข้อที่หกฝั่งนี้นะคะ ไม่เหม่น้องสาวนะคะ ไม่เหม่ อ่า ต่อไปสุดท้ายนะคะ ไม่ได้มีในตัวเลือกเลย ไม่ได้มีใน เอ่อ บทที่สามเลย แต่อยู่ในบทที่สี่ค่ะ อยู่ในบทที่สี่นะคะ คำนี้นะคะ วอนะคะ วอแปลว่าฉัน อ่า วอแปลว่าฉันนะคะ อ่า วอแปลว่าฉัน โอเคนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ในหน้านี้ อ่า โอเคนะคะ อ่า เด็กๆนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปอัพลงอัลบั้มไลน์นะคะ แล้ววันที่มาเรียนนะคะ สัปดาห์ที่หนูต้องมาเรียนนะ หนูก็เอาแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ มาส่งเราซื้อด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ 同学们再见。